ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการแสดงที่นำมาฝากกันในค่ำคืนนี้นั่นเองครับ
ค่ะนั่นก็คือการแสดงคีตะล้านนานะคะโดยโรงเรียนสืบสานศิลปะวัฒนธรรมล้านนาวัดวชิรธรรมสาธิตขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ค่ะ
สา สา กราบน้อม ขอแปลงจิตแต่งยองเยิงขึ้นสู่เกศา ยอพระพุทธพระธรรม พระสัง ฆา คุณปิตามารดา วิษณุครูบาอาจารย์เจ้า เทพดาวโลก โลกา พระบรมโพธิสมภารปกเกล้า เสือวัดเสือวาในวัดสุทัศน์เทพวรารามนี้เล่า ปวงข้าบาทเจ้า ขอสักการะ โอ้ จ้า
สา สา องค์กษัตริย์ รอตา จอมยุวราชเจ้าหนอ ทูลสี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร มหาอานันท มหิดลนอ จากลี องค์นฤบดีปีนลา สมภพครบรอบ ร้อยปี สาธุดีเอกอา เจ้าไพไพรฟ้า มาถวายนอ บาง ค
ขอกราบเดชะ องค์พระอาสา สิบนิ้วประนมบังคมหนอเจ้า สถิตสเถียรเหนือเสียนเหนือเกลา คนไทยทุกเผ่าขอ สดุดี พระอานันทมหิดลมิ่งศรีขอบารมีปกคลุมทั่วลาพระเมตตากรุณาปวงประชาไพร่ฟ้า
โอละนอและนอและ
รัชกาลที่แปดถ่ายเพชรรัศมี แห่งวงจักรีบารมีแก่กา ทรงเป็นรักชัยคนไทยไพร่ฟ้า มีพระมหากรุณาธิคุณ มีพระปณิธานทรงงานเกื้อหนุนพระสงฆ์เจือจุนการแพทย์ก้าวหน้าและพัฒนา การศึกษาค้นคว้า
โอและนอ และนอและนายพระราชสมภพไว้ครบพรรษา ที่สาวกันยา ยังมาแล้วเจ้า พศสองสี่หกแปดนี่เล่า ให้เด่นเบิกเต้าเยอรมนี พระชนมายุบรรลุได้เก้าปี ของราชธานีเปรมปรีทั่วรา ยุวกษัตริย์ขัตติยาหนอฟ้า โอแลนอ แลนอแล
กรณียาคิดต้องคิดหลากหลาย รัฐธรรม
นูนไทยมอบไว้ก่อนอัน ครั้งเมื่อเสด็จสำเร็จครั้งนั้นเยี่ยมเยียนเจ้าบ้านในยานสำเพ็ง ไทยจีนขัดแย้งรุนแรงหนีบเต็ง หัวกันเองรัดเล่งสรรสร้างไทยจีนสัมพันธ์ดีกันอีกครั้ง
ทรงมีดำริ มาตีมุ่งหมาย ว่าหมอเมืองไทย จะได้ว่ามีน้อย คนไข้มีหลายเลี้ยงยายเป็นถอยต้องได้พ่อกอยเจ้าราษฎร เกิดโรงเรียนแพทย์เรียนเวทไปสอนจุฬาลงกรณ์ถาวรเนมันหมอพยาบาลสร้างกันตอนนั้น
เมื่อพระชนมายุได้ยี่สิบพรรษา จะพัฒนาประชาทั่วดาว ตั้งป่านิทานทรงงานหน่อเท้าเพื่อไทยทุกเหล่าได้อยู่ดีกินดี เหตุการณ์ฮอนให้ฟ้าได้เปลี่ยนสี หมู่ป่าชาชีไทยนี้รำไห้ในหลวงจากไปแสนอะไรหนอไทย โอและนอและนอและนา
เรามีถุนา ดารา อับแสง เหตุการณ์รุนแรงแทรกแซงเกิดขึ้น สองสี่แปดเก้าโศกเศร้าแตกตื่นใช้ทุกภาคพื้นคมคืนราช ในหลวงของสิ้นแล้วปิ่นแก้วงามสมเจ้าราชระรงร้องห่มร้ องไห้เหลือแต่พระนามของสยามฝากไว้
โอแลนอแลนอแลนายเนื่องในวาระครบรอบร้อยปี นอองค์จักรี อนันต์ท่านเจ้า พระสบนิกรราชดรทุกดาวก้มน้อมคุกเข่ากราบเคราสดุดี ขอน้อมรำลึกสำนึกเกียรติศรีคุณงามความดี พระองค์นี้สร้างร้อยปีผ่านไป บ่ได้ห่างรางโอแลนอแลนอแลนา
พระวิญญาณหนอฟ้าอยู่แหล่งลาสวรรค์ โปรดอภิบาลลูกหลานผู้ข้า ปกป้องโพยภัยเจ้าใดภัยฟ้า เหล่าทหารกล้ากลางป่าดงไพร องค์พระอานันต์สถิตน้ำมันในใจเหล่าประชาชนไทยแล้วยังนอเจ้าขอถวายบังคมพระบรมนอเตา โอและนอ และนอและนาย โอและนอ และนอ และนาย